สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Lady Ping รายการดีมีสาระนะครับกลับมาพบคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับรายการของเราแน่นอนครับนำเรื่องสุขภาพของสุภาพสตรีเนี่ยมาฝากนะครับใครที่มีปัญหาอะไรต่างๆนะครับดูรายการของเราแล้วรับรองว่าสุขภาพของท่านจะหมดไปไร้กังวลไม่มีปัญหาครับ
และ อย่างที่บอกว่าคุณดูแล้วคุณจะสุขสวยและรวยมากนะคะเพราะอะไร
รวยมากจริงหรือเปล่าครับ
จริงสิคะ
ดูอย่างน้องป้องเป็นตัวอย่างนะครับดูคอดูต้มหู
โอ้โห
<laughs> รวยมากนะครับ
รวยมากเลยจริงๆ เพราะอะไรรู้ไหมคะถามว่าทำไมดูได้ถึงสุข
<laughs> ครับ
เพราะว่าคุณทานผลิตภัณฑ์ของ Star Sunshine แล้วเนี่ย คุณจะมีทั้งสุขภาพที่ดีและความสวยก็จะตามมา เพราะความสวยตามมา ความรวยตามมา เพราะความรวยตามมา ความสุขก็จะตามมา นี่แหละค่ะ
โอ้โห
เป็นเหตุผลกันหมดเลย
ครบวงจร
ครบวงจร เพราะฉะนั้นห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาดเลยนะคะ
ครับผมคือเปิดแช่ไว้เลยทั้งวันทั้งคืน
โดยเฉพาะ แช่ไว้เลย แช่ไว้เลย
เพราะว่ารายการทุกรายการของเราเนี่ยมีแต่สิ่งที่มีคุณภาพ
แน่น ใช่แล้ว แล้ววันนี้นะคะ แขกรับเชิญของเราค่ะพี่ไทยค่ะ
ครับผมแต่มีคนเขาขอนิดนึงเขามีคนเขาฝากบอกว่า
ว่า
ภาพยนตร์ช่วงหนัง
ค่ะ
เอาให้มันใหม่กว่านี้หน่อยได้ไหม
<laughs> มีไม่มีแล้วมีแล้ว
<laughs>
<laughs> อ้าวแต่ว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราเนี่ยนะคะ เป็นนักข่าวสาวค่ะ สวยเลยนะคะมากความสามารถเหยี่ยวข่าวสาวเลยค่ะ
โอ้โหเหี่ยวสาวเลยฮะ
เพราะว่าปุ๊บเธอก็ไปต่อยมวยกับคุณบัวขาวปั๊บเลย
ไอ้ยะ
อ้าวแน่นอนนะคะต้อนรับเลยดีกว่านะคะ คุณเอมม่าสุไรมานค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องป้องสวัสดีค่ะโอเคค่ะแอบรู้ด้วยแอบรู้ด้
อัสสลามุอะลัยกุม
<laughs> ทำไมรู้ได้ยังไงอ่ะ
วย
ฮะก็ดูนามสกุลก็รู้แล้วโถ
รู้ได้ไง อ๋อ
<laughs> ค่ะ
ต้องถามนิดนึงว่าสวยแบบนี้เนี่ยเรามีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรยังไงบ้างคะ
มีแน่นอนค่ะทำงานเยอะขนาดนี้น้องป้องค่ะเรียกว่า
เดี๋ยวนะครับโทษนะครับ
โอ้โห
อะไรมั่ง
พักผ่อนไม่เพียงพอนะคะแล้วก็นอกจากไม่เพียงพอแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะทานอาหารเสริมอะไรดีอ่ะคิดหนักเหมือนกันนะ
อ่า อืม อืม
พอไปดูข้างกล่องปุ๊บเสริมก็น้อยไปไม่ balance สักตัวหนึ่งก็เลยต้องหาและอะไรสักอย่างที่ดูแลตัวเอง
อืม อืม อ
แล้วไปรู้จักได้ยัง
นะคะ
ืม
ไงครับรู้จักกับคาราพัสของเราได้ยังไงครับ
ข้างๆนี่เลยค่ะ คนนี้เลย
อ๋อคนนี้เป็นคนแนะนำเหรอครับ
ดิฉันแนะนำ
เห็นน้องป้องเมื่อก่อนนะคะ
อืม
ไม่ได้ผิวขาวขนาดนี้ถูก
ไม่ขาวอย่างนี้
เหี่ยวเมื่อก่อนเหี่ยว
ต้อง
ไม่สวยอย่างนี้
เหี่ยวเหี่ยวด้วย
ใช่ค่ะเลยค่ะน้องป้องขอเคล็ดลับพี่บ้างเถอะ
อยู่ อ่า
ก็เลยแนะนำไปบอกเอาพี่คาราพัสสิคะ
ไม่กล้าทาน
เชื่อไหมเชื่อไหม
ไม่กล้าทานก่อน
ตอนแรกไม่ทานเพิ่งมาทานหลังๆให้
ให้น้องป้องทานก่อน
อ๋อ
ให้น้องป้องทานก่อนพอน้องป้องทานแล้วเห็นผลใช่ไหมคะ
เพิ่งมาทาน
ก็เลยเอาบ้าง
ไม่ใช่คือตัวเราเนี่ยมีเรื่องสุขภาพปัญหาอะไร
เรื่องภายในนะคะ
อ๋อเรื่องสุขภาพ
ก็คือว่าเวลาพักผ่อนน้อยเนี่ยเป็นโรคอันหนึ่งที่ชอบแบบว่าเป็นคือเข้าห้องน้ำเนี่ยมักจะฉี่กระปิดกระปอยหรือว่าโรคกระเพาะปัสสาวะ
อ่า อ๋อ
อ๋อ
อ่า
ปัสสาวะกับปิกระ
แล้วก็ปิดแล้วก็เปิด
ใช
ปอย
แล้วก็ปิดแล้วก็เปิด
่
แล้วเวลาให้นอนอ่ะตอนนอนอย่างเงี้ยพอมันปวดฉี่บ่อยมันจะนอนน้อยยิ่งนอนน้อย
เพราะบางทีขับรถ อืม
นอนน้อย
ใช
อยู่แล้วอ่ะมันยิ่งพักผ่อน่น้อยไปหมด
ผิวพรรณหน้าตามันก็มีริ้วรอยใช่ไหม
ถูกต้องและอีก
อ๋อ
อืม
อันหนึ่งเวลาปวดประจำเดือนช่วงนั้นของเดือนโอ้โห
ค่ะ
ปวดท้อง
หยุดงานเลยค่ะ4-5วัน
ปวดท้องทรมานเหรออืม
ปวดท้องมากโอ้โหรู้สึกว่าทรมานเหลือเกิน
รายได้ขาดเลยนะโอ
ใช่ใช่
แล้วยิ่ง
้
แล้วอีกอย่าง
ทำงานอย่างนี้ด้วยนะเป็นนัก่ข่าวคือเวลาทำงานคือไม่ปกติ
ใช
ใช่ค่ะ
คือใครอยากมีข่าวที่ไหนที่มันสำคัญเราก็ต้องไป
ถูกต้องค่ะก็รู้สึกว่าตัวเองนี่อยากจะแบบฆ่าตัวเองจังเลยอยากทรมานจังเลยเมื่อไหร่จะมี
ใช่ไหม อืม ผมฆ่าบ่อยมากนะ
สุขภาพอย่างนี้
ผมฆ่าตัวเองบ่อยมาก
ยังไงฮะ
ฆ่ายังไงเหรอคะ
<laughs> ตอนหนุ่มๆผมฆ่าบ่อยมากฆ่าลูก
อ๋อ
คือปัญหาสุขภาพแล้วอึดอัดใจอะอยากทำงานให้เต็มที่แต่ว่าปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยใช่แล้วค่ะ
อ่า เป็นอุปสรรคเรา ก็พอหลังจากมาทานคาราพัดเข้าไปปรากฏว่าเป็นยังไงคะ
โอ้ติดใจเลยตอนนี้ถือว่าต้องพกติดตัวเลยนะคะ
ผิวพรรณเปล่งปลั่งเลยนะผิวพรรณใส
ดีขึ้นดีขึ้น
เปล่งปลั่ง
ต้อง
ขึ้นเลยนะ
ใสขึ้น
ถามคนนี้
มีออร่าเลยอ่
ใสขึ้นจริงๆมีออ
อืม
ะ
ร่าคือแบบว่าเรามองยังแบบเฮ้ยไปทำอะไรมาคือแบบว่าตอนนั้นคือแนะนำได้สักพักหนึ่งแล้วนะพอมาเจออีกครั้งหนึ่งคือแบบว่าดูใสดูเนียน
ค่ะ
แล้วช่วงนั้นที่ก่อนยังไม่ได้รับประทานคาราพัสเนี่ยออกโรงออกแดดมีปัญหาไหม
ขึ้นอ่ะ
มีปัญหาค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับความ ฝ้าเฟอร์ดำเดิมต่างๆใช่ไหมแต่ตอนนี้รับประทานคาราพัสไปแล้วเนี่ยการออกโรงออกแดดนี่คือไม่ต้อง
ขึ้นเหมือนกันนะคะขึ้นเริ่มจะมีนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
สบาย
มั่นใจ
กลัวเลยสบาย
มาก
มั่นใจคืออีกอันนึงก็คือว่าไม่ต้องใช้โลชั่นทาผิวเลยนะคะ
เลยนะ
มันจะชุ่ม
อืม
มันจะชุ่มชื่นเองคือด้วยความทันทีเรารีบอาบน้ำเสร็จรีบแต่งตัวออกไปเลย
ชื่นใช่ไหม
อ่า
โลชั่นไม่ได้ทาโอ้โหขับรถไปแอร์อีกโอ้โหผิวนี่เป็นสะเก็ดสะเก็ดเลยนะคะพอตัวนี้ปุ๊บเนี่ยรับรองค่ะโอ้โหลื่นไม่ต้องทาโลชั่นเลย
อ่าฮะ เหมือนชุ่มตลอดเวลาอืม
ใช่รู้สึกต้องขอบคุณสินค้าดีๆอย่างนี้มากเลยนะคะที่แบบว่าทำให้ผู้หญิงเราเนี่ยสวยได้ด้วยแบบวิธีง่ายๆอ่ะอ่
ค่ะ นี
แล้วก็ข้อสำ
า
่
คัญคือราคาถูก
ใช
นี่
ของดีราคา
่
หนึ่งกล่อง690
ประหยัด
บาทซื้อ4แถม1ในราคา 2,760 บาทได้ถึง5กล่องเลยทีเดียวนี่เคล็ดลับความสวยของเราเราทาน
ห้ากล่อง 2,000 กว่าบาท อืม
ยังไงคะวันหนึ่งกี่เม็ดยังไงบ้างคะเคล็ดลับของเรา
2 เม็ดตอนเช้านะคะ
ค่ะ
2 เม็ดตอนเช้าเพราะว่าถ้าทานก่อนนอนเนี่ยอาจจะทำให้เรารู้สึกอยากกินเยอะ
อ
แล้วทีนี้มันจะแบบสวยด้วยอ้วนด้วยก็ไม่เอานะคะต้องสวยด้วยแล้วก็ต้องผอมด้วย
ืม อ่า อ๋อก็เลยทาน2เม็ดตอนเช้าจบเลย
มีตัวหนึ่งนะครับน้องใหม่ซันสลินของเรานี
อืม ช่อบมากเลยค่ะตัวนี้ชอบมากเลย
เขาทานแล้ว
ทานเลยไหมเดี๋ยวผมชงให้
โอ้น้ำอุ่นค่ะน้ำอุ่น
เขาทานมาแล้วเขาเห็นบอกว่าออกมาสินค้าน้องใหม่ล่าสุดของ
<laughs> อ๋อน้ำอุ่นน้ำอุ่น
Star Sunshine คือ Sunshine เนี่ยเพียงไม่ถึง1เดือนคุณเอม่าน้ำหนักลดลงไปถึง6 กิโลกรัมจริงหรือเปล่าคะ
6กิโลค่ะ กล่องเดียวเท่านั้นค่ะจริงค่ะคือเทคนิคการทานนะคะคือ กลางวันทานปกติ เที่ยงทานปกติแต่เย็นปุ๊บทานก่อนอาหารเย็น
อือฮึ
และทำให้เราไม่ใช
อ๋อทานซันซาลินหนึ่งซองก่อนอาหาร
่
เราจะได้
ใช
เย็น
ไม่ต้องรับประทานอาหารหนักเวลาตอนที่เรานอนก่อนจะนอนกลางคืนใช่
่ เย็นเยอะ ใช
อ๋
ไหมครับมันก็ทำให้น้ำหนักเรา
่
อ
เนี่ยลดลงมาแล้วก็สุขภาพร่างกายเราก็ยังแข็งแรงเหมือนเดิมหน้าตาไม่ทรุดโทรมผิวพรรณก็ยังดีเหมือนเดิม
ค่ะ ใช่
ใช่
อืม
ไหม
ไหมครับ
สารอาหารครบนะคะอ่านข้างกล่องดูครบเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งรู้สึกอิ่มจริงๆนะคะ
ห้าหมู่ อือฮึ
ใช่ไหมคะ
รู้สึกไม่ค่อยอยากทานอาหารตอนเย็นเพราะว่าอาหารเย็นที่สำคัญเพราะว่าถ้าเรากินอาหารเย็นเยอะๆเนี่ย พะโล้แน่นอน
อ่
อืม
อ่
า
โหพะโล้ผมชอบด้วย
า แล้วตื่นมา <laughs> ตื่นมาสดชื่นด้วยนะคะ
<laughs> อันนี้คือหุ่นพะโล้หรือว่าแกงพะโล้
เออมันมีโยโย่ มันมีโยโย่ไหมคะพี่มา
แต่ ไม่มีนะเพราะว่าบางวันเนี่ยลืมเอาไปก็ไม่ทานแต่ก็ตอนนี้น้ำหนักก็เท่าเดิม
อืม อืม เท่าเดิม
และดีคือว่าได้ผิวดีด้วย
แล้วถ้าถามย้อนกลับไปนิดนึงคือแต่ก่อนเนี่ยแน่นอนว่าโอ้โหมันต้องมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมีเยอะมากหลายยี่ห้อทำไมเราถึงตัดสินใจมาเลือกที่จะทานซันสลินนะคะ
ตัวนี้เหรอคะอ่านข้างกล่องดู1ปีโปรตีน
อืม อืม
ร่างกายของคนเราทุกคนใช้โปรตีนถูกไหมคะเพราะว่าอายุก็เริ่มเยอะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มีถั่วเหลือง
ถ้าเกิดว่าเราไม่แบบทานอะไรที่แบบว่าบำรุงบ้างเนี่ยนะคะหรือว่าลดน้ำหนักแบบฮวบเนี่ย
บำรุงตัวเอง
อะ
จะกลายเป็นยายป้า <laughs> ใช
อายุเราก็เริ่มแล้วนะฮะที่จะริ้วรอย่ที่จะมาหรือว่าเริ่มแก่ตั่วลงแล้ว
ใช
เห็นแค่นี้นี่หลักสีแล้วนะ
จริงอ่ะ
ไม่บ้านเขาอยู่หลักสี
<laughs>
โหด้วยกันนี้หลักสี่ก็
หลักสี่นี้
ผมว่า จะให้
ภรรยา
กลับไปให้ภรรยาสัก8กล่อง
คือเมื่อก่อนเนี่ยนะคะหลักสี่มีเท่าไหร่มี8ริ้วค่ะ
อาบเลย ฮะ
มี8ริ้วนะคะ
มีแปดริ้ว
แต่เร็วขึ้นมา
8 ริ้วค่ะ
ด้วย
ด้วย
ข้างละ4ริ้วนะคะ
บ้านอยู่แถวแปดริ้ว
<laughs> มี 8ริ้วแล้วก็ เริ่มจากทานตัวคาราพลัสก่อนเพราะว่าถูกใจในส่วนผสมก่อนก็คือว่า
ค่ะ
อ่าฮะ
มี ทั้งคอลลาเจนปลาทะเลใช่ไหมคะแล้วก็มี
เปลือกสน
ชาเขียวเปลือกซอนทับทิม
ทับทิม
มีโอ้โหเยอะแยะ
วิตามินซี
โปรตีน
มากมาย
แล้วทุกคนเราเนี่ย
สิ่งเหล่านี้คือสารสกัดนะครับ
จากธรรมชาติ
อืม
สารสกัด10 กิโลเนี่ยนะของ10กิโลเราสกัดให้เหลือ1กิโล1เศษ1ส่วน10
100% ใช่
แล้วก็ถึงมาเป็นบรรจุในแคปซูล
คือแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดเนี่ยเข้มข้นแบบล้วนๆและสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆ
ครับ
ว่าทำไมได้ผลเร็ว
ล้วนๆเลยใช่
แล้วไม่ได้ทำแบบสมัยก่อนนะเอาไปตำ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 ละเอียดแล้วก็ไปเข้าห้องอบแล้วก็มาใส่
หมดหมดหมด ไม่ได้ อันนั้นเนี่ยรู้สึกว่าได้สารอาหารไม่10%เลย
โอ้
โอท็อปตรงนั้นเหรอคะไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่
อันนี้เนี่ยคัดมาแต่สารอาหารล้วนๆ
ได้ เข้าไปเขาว่ารับประทานเข้าไปปุ๊บมันจะซึมเข้าไปในร่างกายโดยอัตโนมัติฮะ
อืม
อัตโมอัตโนมัติ
อืม
เอ้าอยากให้พี่เฮมมาเนี่ยสุดท้ายเนี่ยฝากอะไรทิ้งท้ายไว้กับคุณผู้ชมทางบ้านที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนะคะอยากจะมีสุขภาพทั้งร่างกายทั้งผิวพรรณที่ดีรวมถึงอยากจะมีน้ำหนักตัวที่ได้รูปร่างสัดส่วนเนี่ยเชิญเลยค่ะ
อืม
คือเอมม่าเองเนี่ยนะคะก็รู้สึกมั่นใจกับสินค้าในเครือของคาราพลัสทุกตัวนะคะเริ่มต้นเลยอันดับแรกต้องดีท็อกก่อนนะคะด้วยทางซันดีท็อกของเรานี่แหละค่ะ
อ่า
ซันพาวเดอร์
ถูกต้องค่ะไม่ต้องทานเยอะนะคะทานแค่ครึ่งซองเท่านั้นค่ะเพราะว่าต้องชำระล้างลำไส้ใหญ่ให้สะอาดก่อนแล้วหลังจากนั้นค่ะเริ่มต้นทานด้วยนี่เลย
ค่ะ
คาราพาส
นะคะ
นี
นี่นะคะ 2เม็ดตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นค่ะตัวนี้เลยค่ะ
่ นี่
ซันสลีมนะคะ
โอ้โห
ครบเซต
ครบ 6 กิโลคุณทำได้แน่นอนและอย่างหนึ่งผิวไม่เหี่ยวย่นไม่
ครบเซต
yoyo effect นะคะแล้วยังมีความมั่นใจในเรื่องของ ผิวพรรณนะคะความสวยนะคะและ
ผิวพรรณรูปร่าง
ภายในกระชับ
ถูกต้อง
ดับกลิ่น
กระชับที่บอกว่ากระชับเนี่ยกระชับจริงหรือเปล่า
จริงแท้แน่นอน
ใครบอกใครบอกใครบอก
ใคร confirm
1,000,000% ไม่ต้องมีใคร confirm ตัวเองนี่แหละค่ะ confirm เพราะออกกำลังกายรู้สึกว่า เลย จริงๆที่สำคัญคือว่าอยากให้ซื้อของจริงนะคะผ่านทางช่องเท่านั้นเพราะว่าเวลาเราเดินตลาดนัดเนี่ยเต็มเลยอะไม่กล้าราคาโอ้โห250กระชากใจมากเลยอยากซื้อ
โอ้ใช่ใช่ อืม
<laughs> แต่แบบไม่กล้าเสี่ยงนะคะเพราะว่าของปลอมมีเยอะฉะนั้นนะคะซื้อผ่าน
อ่า ใช่ใช่
ข้างในเขามีแต่พวกผักตบชวา
ทางช่องดีที่สุด ใช่ไหม
พวกไม่ตำ
กล่องเหมือน
ไว้
แป้ง
มากอะ
บัวบก
พวกของปลอมนี่แป้งเยอะ
มอง
ใช
นะมีแต่
่
น้องป้องคะมองด้วยตาเปล่าพี่มองไม่ออกนะคะว่าใช่หรือไม่ใช่
แป้ง ขา ทำเหมือนกันหมดเลยใช่ปะ
ใช่แล้วตลาดนัดทุกตลาดนัดมีหมดค่ะ
แต่ที่ของเรารับประกันเลยครับไม่มีของปลอมนะครับคารา
<laughs> ใช่
ค่ะ
พัสไม่มีของปลอมแต่ยี่ห้ออื่นผมไม่แน่ใจ
ต้องซื้อผ่านช่อง
เออ
แต่คาราพัสจากสตาร์ทันชัยไม่มีของปลอม
อืม
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างซื้อได้หมดเลย
ฉะนั้นซื้อผ่านช่องดีที่สุดมั่นใจกว่านะคะ
ครับ
อืม
ยอมเสียค่าโทรศัพท์3 บาทแต่ได้ของจริง
อ่า
โทรตาม
มั่นใจกว่าค่ะ
เบอร์โทรศัพท์
เบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้าน
ใช่ค่ะ
ที่ขึ้นให้อยู่หน้าด้านล่างเลยนะครับ
ล่าง ก็จะติดต่อทางพี่อามาได้เลยนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะโหต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากๆเลยนะคะเต็มอิ่มเลยจริงๆสวยครบสูตรสวยครบวงจรทำอย่างไรตามสูตรที่พี่อามาว่าไปสักครู่นี้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณอามาค่ะ
ใช่ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาวันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วนะคะต้องขอขอบคุณด้วยนะคะผู้สนับสนุนนะคะ นี่เลยเครื่องประดับสวยๆแบบนี้นะคะแบบนี้นะคะจากร้านอะไรคะพี่ไทยคะ
มาจากร้านเจมส์เซ็นเตอร์โดยคนึงนิด <laughs> พงพิดา
เอาเวลาหมดลงแล้วเราสามคนขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับที่ติดตามชมรายการครับสวัสดีครับ
อาบน้ำเสร็จรีบแต่งตัวออกไปเลยโลชั่นไม่ได้ทาโอ้โหขับรถไปแอร์อีก